Closest to the observation hill, the middle boat lane belongs
การฝึกปฏิบัติการยุทธสะเทินน้ำสะเทินบกในการฝึกคอบร้าโกลด์ปีนี้มีกำลังพลจาก3ชาติเข้าร่วมประกอบด้วยกองทัพไทยกองทัพสหรัฐอเมริกาและกองทัพสาธารณรัฐเกาหลีรวม 3,000 นายโดยมีพลเรือเอกณ อรินิตผู้บัญชาการทหารเรือเป็นประธานในการตรวจเยี่ยมและชมปฏิบัติการยุทธสะเทินน้ำสะเทินบก โดยการฝึกเริ่มด้วยการส่งหน่วยปฏิบัติการพิเศษแทรกซึมเข้าลาดตระเวนบริเวณหาดยาวด้วยอากาศยานแบบ MV-22 หรือ Osprey จากนั้นเป็นการเปิดฉากโจมตีทางอากาศด้วยเครื่องบินแบบ F-18 และ F-16 รวมทั้งปืนใหญ่เรือ
Boat lane is the closest to the observation hill. The middle boat lane belongs to the public authority.
จากนั้นเป็นการยกพลขึ้นบกด้วยรถ AAV ของนาวิกโยธินทั้ง3ชาติโดยมีเฮลิคอปเตอร์ gunship คอยคุ้มกัน ก่อนมีการส่งกำลังสนับสนุนทางอากาศด้วยอากาศยานแบบ Osprey
Will immediately retreat from the scene. This as
ต่อมาเป็นการยกพลขึ้นบกด้วยเรือระบายพลซึ่งมีการนำรถถังแบบ K1 ของสาธารณรัฐเกาหลีมาขึ้นหาดกับเรือระบายพลด้วยครับ และที่เห็นอยู่ทางด้านหลังผมนี่นะครับเป็นการพยายามเอารถถังนะครับ K1 นะครับของเกาหลีใต้นะครับเพื่อขึ้นฝั่งครับของการยกพลขึ้นบกในครั้งนี้ครับ สำหรับรถถังแบบ K1 เป็นรถถังที่สาธารณรัฐเกาหลีผลิตขึ้นใช้เองซึ่งในวันนั้นรถถัง K1 ได้แสดงศักยภาพของตัวมันด้วยการวิ่งลงน้ำและขึ้นหาดด้วยกำลังของตัวมันเองครับ และนี่คือการฝึกยกพลขึ้นบกของการฝึกคอบร้าโกลด์ 2016 นะครับชัยชาญ ศรีสุนทรถ่ายภาพ พัชรประสิทธิ์รายงานครับ